แค่ขอแค่เป็นแค่ heat exhaust ไม่ดีนะคะในเรื่องของการเป็นข้อห่วงใยกับหน่วยฝึกนะคะได้แจกเครื่องช่วงที่มีมีหน่วยฝึกเนี่ยมีมีมีการฝึกทหารใหม่เนี่ย กรมสองไม่ได้ใช่ไหมคะให้ระวังมือยังไงถ้ามีเหตุเกิด ผู้มีผู้บาดเจ็บเวลามีเหตุฉุกเฉินก็จะมีเบอร์นายทหารเวร
บกศูนย์โอเคครับเครื่องที่สี่ครับเขาจะประเมินและจะสั่งการให้การพยาบาลที่หน่วยแล้วนะครับ เครื่อง เอ อี ดี ไม่ใช่เป็นตัวหลักในการ แต่ว่าต้องดูก่อนว่าสถานการณ์นั้นปลอดภัยนะครับ ต่อใช้จำเป็นต้องโทรขอความช่วยเหลือก่อนใช่ไหมครับสองกดหน้าอกแค่สี่นาทีนะครับถ้าเกินสี่นาทีและสองและสามและสี่และห้าและหกและเปิดทางเดินหายใจแล้วเนื่องจากว่า ออกซิเจนยังมีค้าง ก็ค่อนข้างมีราคา สองพัน กว่าบาทได้นะครับแล้วก็แกะแล้วอ่ะหนึ่งนาทีต้องให้ได้หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งอ่ะจังหวะมัน ที่การ อธิบายครับแล้วก็มาป้องกันนะครับว่า ก็บอกว่าฝึกมาสายฟ้า เราไปลอง
ทปลสสฟ ขณะนี้มีทหารใหม่ หมดสติเป็นลมคาดว่าเป็นโรคลมร้อน เตรียมเพตบ
ที่สี่คนที่หนึ่งจะทำหน้าที่ถอดข้อพวกที่มีรูปร่างอวบอ้วนท้วมนะครับคนพวกนี้ก็จะมีขอเท้าสีชีเงิน ทำการคัดแยกออกมาก่อนเลย ก็ทำการฝึกให้ ลดสภาวะที่จะเกิดโรคลมร้อนได้การรับสี่หกมันมันได้ไหม ค่าความเป็นสัมพันธ์ค่าจะมียี่สิบนาทีครับสี่สิบนาทีครับผม
การอบรมเกี่ยวกับการ ใช้เครื่อง เอ อี ดี นะครับพยายามจะกระชับเวลาให้สั้นที่สุดนะครับในในในระหว่างการไปไปนะครับ ก็ จะมี